ครับ สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ใฝ่หาความรู้นะครับ อยากดีดพิณเป็นสุผู้สุคนครับวันนี้มา แนะนำวิธีการต่อเอฟเฟกต์นะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นเลย นะครับลูกศิษย์ลูกหาซื้อไปแล้วใส่บ่เป็นซื้อไปแล้วต่อบ่เป็นครับนะครับ อันนี้เพิ่นสั่งแบบว่าเป็น reverb นะครับ reverb ก้อนเขียว นะครับ แล้วก็ delay บวก phaser ก้อนสีขาว นะครับเนาะสองก้อนสีต่อจังไดอาจารย์ว่าสั่นเพิ่นว่านะครับ อันดับแรก <coughs> วางตำแหน่งก่อนเฮาจะ สาธิตแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ reverb นะครับ แล้วก็ delay บวก phaser นะครับ มองให้เห็นภาพได้ชัดนะครับเฮาเบิ่งชัดๆเลยนะครับทางนี้หางพิณแม่นบ่ครับถ้าเบิ่งโลโก้เป็นหลักนะครับหางพิณเนี่ยมองนี่นะครับเฮาก็เสียบเข้านี้ปั๊บ นะครับอีกข้างหนึงครับอีกข้างหนึงเฮาไปเสียบเข้าพิณเฮานะครับเสียบตัวนี้ก่อนเสียบทางนี้เฮาที่เสียบเป็นลูกศรนะครับจากทาง ขวามือไปซ้ายมือนะครับถ้าเป็นสัญญาณเข่าอย่างนี้นะครับเนาะเนี่ยทางนี้เสียบพิณครับปล่อยไว้ก่อนนะครับบัดนี้ <coughs> นะครับแน่นอนครับมีทางเข่าตรงมีทางออกบัดนี้ออกจากทางด้านซ้ายของพิณนะครับออกจากทางด้านซ้ายตัว delay บวก phaser นะครับออกมาสิแลนไปใส่แน่นอนครับมันก็ต้องมาเข่าตัวเสียง reverb นี่นะครับ เข้าเสียง reverb นะพอมาเข้า reverb แล้ว reverb สิไปใส่นะครับถ้าให้เดานะครับเป็นที่แน่ชัดเลยนะครับ กะต้องไปเข้าตู้แอมนะครับทางนี้ออกจาก reverb นะครับออกจากเอฟเฟกต์ก้อนแรกก็ว่าได้ก้อนที่ 1ก้อนที่2เสียนะครับออกจากเอฟเฟกต์ก้อนแรกสิไปเข้า ตู้แอมนะครับตู้แอมหรือว่าตู้กีตาร์หรือว่าตู้พิณหรือว่า mix แล้วแต่ผู้สีอื่นแล้วแต่ เครื่องขยายบ้านผู้ใดก็มีจังซี่นะครับเนาะมาเข้าตู้แอม พอเข้าตู้แอมแล้วนะครับ เฮากะ นะครับบัดนี้มาเบิ่งไฟแน่นอนถ้าเอฟเฟกต์ไม่มีไฟไฟมันจะ บ่มีไฟเลี้ยงมันก็จะบ่ติดครับนะครับสังเกตครับนะครับอันนี้เขาเอิ้นสาย ต่อเอฟเฟกต์ นะครับสายขัวไฟมันนะครับเข่าหนึ่งหัวอันนี้คือหัวที่เข่าไฟมาเข่านี่ ออก6หัวก็คือสามารถต่อได้เอฟเฟกต์ได้6ตัวนะครับบัดนี้มันสิมีอะแดปเตอร์ให้ไปนำนะครับ ตัวอะแดปเตอร์เฮาไปเสียบปลั๊กไฟนะครับเฮาก็เอาฝั่ง ที่มาจากปลั๊กไฟบ้านเฮานะครับมาต่อเข่า ตัวเข่าตัวนี้นะครับอาจารย์นี่ครับ ต่อเข่าปั๊บเฮาก็มาหา ขัวแรกนะครับอันแรกนะครับเฮาก็เสียบเข่าเอฟเฟกต์ตัวแรกก่อนตัวที่1ก่อนปั๊บ นะครับ เสียบเข่าเอฟเฟกต์ตัวที่1บัดนี้ก็เสียบเข่าเอฟเฟกต์นะครับต่อมาก็เป็นเอฟเฟกต์ตัวที่2เฮาก็เสียบเข่าเอฟเฟกต์ตัวที่2ครับ นะครับ เข้าเอฟเฟกต์ตัวที่2เข้าแล้วนะครับอันนี้ยังบ่ทันทำงานถ้าเอฟเฟกต์สิทำงานนะครับไฟจะต้องติดนะครับกดแล้วไฟต้องติดนะครับกดแล้วไฟต้องติด นะครับเห็นบ่ครับนะครับไฟเขียว นี่ครับไฟจะติด ถ้าเอฟเฟกต์ทำงานนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวมาฟังเสียงกันครับอาจารย์เสียงนี้เป็นยังไงพอต่อเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็เสียบเข้าพิณเขาก่อนนะครับเขาจงไปเปิด volume นะครับจงไปเปิด volume อยู่ตู้แอมป์ครับอาจารย์มันยังสิบอดังจวดจัดนะครับเนาะ